สวัสดีครับผมรองศาสตราจารย์ดรนายแพทย์นวมินทร์ ปิ่นปฐมรัตน์นะครับ ชื่อเล่นนะครับชื่อบอสนะครับ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับคณะแพทยศาสตร์ครับรุ่นที่ สามสิบหก ครับโอ้จริงๆต้องบอกว่าชอบทุกช่วงนะครับที่เรียนอยู่ที่มอ แต่ว่าช่วงที่คิดว่า น่าจดจำที่สุดน่าจะเป็นปีหนึ่งเนาะ หลังหลังหลังจากที่เรานะครับเป็นแค่นักเรียนเนาะพอเข้ามาเป็นนักศึกษาแล้วก็เจอเพื่อนใหม่ๆนะครับได้ทำกิจกรรมนะครับแล้วก็ได้ใช้นะครับ facility ที่มหาวิทยาลัยมีให้นะครับก็ทำให้รู้สึกว่ามีความสุขและก็น่าจดจำที่สุดครับผมจริงๆต้องกล่าวย้อนไปก่อนนะฮะว่าผมเนี่ยได้โอกาสจากคณะแพทย์นะครับไปเรียนต่อปริญญาเอกนะครับที่ประเทศอังกฤษ แล้วก็ระหว่างที่เรียนปริญญาเอกอยู่เนี่ยนะครับก็ได้ไปแข่ง MasterChef ยู เค นะครับเกือบชนะฮะได้ที่สองแล้วก็พอกลับมานี่ระหว่างเดินอยู่โรงพยาบาลทุกคนก็ทักฮะว่าเมื่อไหร่จะเปิดร้านอาหารสักทีครับก็ได้ตัดสินใจครับมาเปิดนะครับตัวของโปรเจกต์เริ่มขึ้นมา จริงๆเริ่มเนี่ยมาจาก Real Earth Aqua Local แล้วก็ Memory ซึ่งเป็นคอนเซปต์เนี่ยที่เราอยากจะชูความเป็นชุมชนขึ้นมานะครับ ในโปรเจกต์เริ่มเนี่ยจะมีเริ่มคาเฟ่นะครับที่เรา ทำเค้กนะครับจากวัตถุดิบนะครับจากท้องถิ่นนะครับ ทั้งตัวของเค้กแครอทส้มนะครับซึ่งใช้ส้มซึ่งซึ่งใช้ส้มโชกุนนะครับแล้วก็จะมีตัวของเค้กช็อกโกแลตนะครับซึ่งเป็นช็อกโกแลตของชุมพรนะครับหรือจะเป็น Red Velvet นะครับที่เราใช้แยมกระเจี๊ยบนะครับแล้วก็เครื่องดื่มแกงไตปลาและเครื่องดื่มแกงส้มที่เป็นกระแสอยู่ในตอนนี้นะครับ ถัดมาชั้นสองนะครับก็จะมีครัวสมพร ซึ่งเป็นชื่อของคุณยายครับแล้วก็เป็นอาหารใต้พื้นบ้านเพราะว่าหลังจากที่แข่ง MasterChef แล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าอาหารที่เราอยากจะเชิดชูมากที่สุดเนี่ยก็คืออาหารของที่บ้านโดยเฉพาะอาหารใต้นั่นเองนะครับโดยเราใช้วัตถุดิบจากธรรมชาตินะครับเช่นกุ้งแม่น้ำนะครับของปากพยูนนะครับหรือว่าปลากระพงแล้วก็ปลานวลจันทร์จากทะเลสาบสงขลานี่เองครับผม รวมถึงนะครับโปรเจกต์เริ่มก็ยังมีร้านดอกไม้ Earth Forest นะครับร้านขายของฝาก Local Craft นะครับแล้วก็จะมี บาร์นะครับต้อง Rooftop Bar แล้วก็ตัวของโนราบาร์ด้วยครับผม ก่อนที่ทำร้านเริ่มเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้ทำธุรกิจอะไรมาก่อนหน้านี้เลยนะครับก็เป็นหมอนะครับเป็นหมอจริงๆหมอ full time แล้วก็ยังเป็นอยู่นะครับแล้วก็พอเรามาจับธุรกิจร้านเริ่มนี่อย่างที่บอกฮะเพราะว่าทุกคนคาดหวังให้เราเปิดร้าน เราก็เปิดเป็นตัวของคาเฟ่เล็กๆนะครับเมื่อช่วงปี สองพันยี่สิบ นะครับหลังจากที่เราเปิดนะครับตัวของสาขาแรกนะครับในช่วงของโควิดพอดีเลยนะครับ แล้วก็สองปีหลังจากนั้นนะครับปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็เปิดโปรเจกต์เริ่มสงขลาเกิดขึ้นครับผมหลังจากผมคิดว่า นอกจากตัวของเริ่มสงขลานะครับแล้วก็ตัวของการเป็นอาจารย์แพทย์เนี่ยก็ไม่ได้มีธุรกิจอย่างอื่นครับแต่ว่าตัวของงานหลักของเรานะครับในการเป็นอาจารย์แพทย์เนี่ยก็จะมีงานต่างๆมากมายเนาะทั้งงานสอนงานวิจัยนะครับแล้วก็งานบริหารครับซึ่งก็เป็นงานที่เราชอบนะครับแล้วก็สนุกกับการทำงานมากๆเลยครับผมจริงๆร้านเริ่มเนี่ยต้องเกริ่นก่อนนะครับว่าคอนเซ็ปต์ของร้านเริ่มเนี่ยมาจากการที่เราอยากเอา วัตถุดิบชุมชนนะครับวัฒนธรรมชุมชนเนี่ยเริ่มมาใช้นะครับในรูปแบบการนำเสนอที่แตกต่างออกไป เพราะฉะนั้นเนี่ย Impact ที่ร้านเริ่มจะเกิดขึ้นก็คือเกิดกับชุมชนโดยตรงนะครับทั้งตัวของเกษตรกรนะครับตัวของชาวประมงนะครับหรือว่าตัวของชาวบ้านนะครับที่หาวัตถุดิบนะครับมาให้เรารวมถึงการยกระดับวัฒนธรรมใต้นะครับทั้งโนราหนังตะลุงนะครับขึ้นมาใน setting ที่คนรุ่นใหม่เข้าถึงได้ครับผมร้านเริ่มจะประสบความสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อนะครับคนรุ่นใหม่นะครับคนทุกรุ่นทุกช่วงทุกวัยนะครับเข้าใจถึงรากเหง้าและวัฒนธรรมใต้นะครับแล้วก็เข้ามาเสพนะครับวัตถุดิบของภาคใต้มากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าเราสามารถเดินทางไปได้เกินครึ่งทางแล้วครับแล้วก็ภารกิจต่อไปเนี่ยเราคิดว่าเราน่าจะต้องหยั่งรากลึกให้ลงไปอีกนะครับในความเป็นใต้และความเป็นวัฒนธรรมใต้ครับผมมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับให้หลายอย่างกับผมมากๆเลยแต่สิ่งที่ลูกพระบิดาทุกคนยึดมั่นนะครับก็คือการถือประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์นะครับเป็นกิจที่หนึ่ง ซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็ยึดเรื่องนี้มามาตลอดมาเสมอมานะครับทั้งการทำงานเป็นหมอเองนะครับแล้วก็การทำงานนะครับในฝั่งธุรกิจเช่นกัน เราอยากจะหยิบยื่นโอกาสให้ชุมชนครับแล้วเราก็มั่นใจว่าชุมชนเนี่ยจะหยิบยื่นโอกาสนะครับให้เราในฐานะธุรกิจเช่นกันครับผม ร้านเริ่มเนี่ยนะครับเป็นร้านของคนสงขลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยอยากให้เริ่มเนี่ยนะครับเป็นเรือนะครับเป็นตัวนำส่งนะครับแล้วก็อยากให้ชาวสงขลาทุกคนนะครับที่เป็นเจ้าของพื้นที่เนี่ยเป็นคนช่วยเล่าเรื่องครับผมขอบคุณมากครับ